สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์ม3บาท5บาทวันนี้มาประจำการเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีก่อนเกมแถลงข่าวก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today ครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามข่าวร้ายเรื่องของเอ็นโกโลกองเต้นะครับ ก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครกำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งแนะนำเลยครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น Suzuki Super Flash Deal ครับ ข้อเสนอถึง 3 ต่อ รายละเอียดเพิ่มเติมครับ ลองไปดูกันได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดเป็นแดงเลมอนโซดา มีจำหน่ายที่ 7-Eleven นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ วันนี้เชลซีมีโปรแกรมลงเตะนะฮะช่วงกลางสัปดาห์จะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะฮะ จะลงสนามในช่วงเวลา ตี 1:30 นะครับ ก็อย่าลืมเผลอหลับเลยอดดูแน่นอนนะฮะ แต่ว่าข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ เริ่มกันที่สโมสรเชลซีเนี่ยออกมาแถลงอย่างเป็นทางการว่าเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยกำลังเข้ารับการผ่าตัดที่แฮมสตริงนะครับ แล้วก็จะต้องพักยาวถึง 4 เดือนนะครับ โดยในแถลงการบอกว่าเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยได้รับการผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงแล้วนะครับ หลังจากนักเตะได้พบกับผู้เชี่ยวชาญและทีมแพทย์ของสโมสรเพื่อหาวิธีรักษา ทุกฝ่ายตกลงกันว่านักเตะจะเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ และหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยคาดว่าจะต้องพักประมาณ 4 เดือนนะครับ โอ้ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายมากๆสำหรับทางด้านของ เอ็นโกโลกองเต้นะครับ ขณะเดียวกันครับ ก็แกรมพอตเตอร์นะฮะออกมาบอกว่าแล้วก็ยืนยันครับ มั่นใจว่าเตียโกซิวาเนี่ยได้รับการฟื้นร่างกายอย่างถูกต้อง แต่ตอนนี้เขาไม่มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ ก็ยืนยันจากการแถลงข่าวนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้เราเห็นเตียโกซิวาเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงนะฮะหลังจากเกมจากแอสตันวิลล่าแต่ปรากฏว่าพอตเตอร์แถลงยืนยันแล้วนะครับว่าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะฮะนอกจากนี้ครับพอตเตอร์พูดถึงกระแสวิจารณ์เมสันเมาส์ในช่วงที่ผ่านมาครับเขาบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของบุคลิกของเขาพอๆกับความสามารถด้านฟุตบอลครับเขาหลงรักเกมนี้ครับเขารักสโมสรเขารักเพื่อนร่วมทีมเขาต้องการคว้าชัยชนะครับต้องการพัฒนาตัวเองเขาเปิดกว้างและพร้อมจะเจ็บปวดที่จะเล่นในด้านที่แย่ๆของเกมการแข่งขันเขามีบุคลิกคุณภาพในการเป็น match winner ครับเขาที่ แบบที่แสดงให้เห็นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะส่วนเรื่องอื่นๆนั้นเนี่ย คนอื่นอาจจะไม่สังเกตหรือมองเห็นว่าเขาเป็นคนระดับท็อปและเป็นมืออาชีพคำวิจารณ์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับใครๆก็แสดงความคิดเห็นได้ครับและมันไม่เป็นไรเลยครับผมเองก็พูดได้จากมุมมองของตัวเขานะครับแล้วก็จากมุมมองของผมที่เคยเป็นคนนอกทุกครั้งที่ต้องลงเล่นกับเชลซีพวกเรากังวลกับการรับมือเมสันเมาส์เสมอนะครับโอ้ช่วงนี้นี่กลายเป็นลูกรักของแกรมพอตเตอร์เลยครับสำหรับเมสันเมาส์นะครับขณะเดียวกันครับแกรมพอตเตอร์พูดถึงสถานการณ์ของคริสเตียนพูลิซิชที่ต้องการลงสนามเยอะๆก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มต้นขึ้นครับเขาบอกว่าคุณคงรู้ดีว่าโฟกัสหลักของผมคือทีมเชลซีครับผมเข้าใจว่าผู้เล่นทุกคนมีความทะเยอทะยานและต้องการจะลงเล่นด้วยเหตุผลที่หลากหลายไม่ว่าจะเล่นเพื่อครอบครัวครับเพื่ออาชีพหรือว่าเพื่อบอลโลกมันเป็นเรื่องปกติครับแต่หน้าที่ของผมคือการเลือกทีมที่ถูกต้องในแต่ละเกมผมไม่ได้พูดว่าผมตัดสินใจถูกตลอดเวลาแต่มันก็ต้องมีใครสักคนที่ต้องตัดสินใจครับสำหรับเรื่องของคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยผมพูดว่าเขายอดเยี่ยมมากๆเขาทำได้ดีกับเพื่อนร่วมทีมครับเขามีส่วนร่วมในเกมกับวูฟครับและตอนนี้เขาอยากยึดตำแหน่งตัวจริงให้ได้สถานการณ์ในการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยนั้นเปลี่ยนไปรวดเร็วมากนะครับเขาต้องพร้อมอยู่เสมอนะครับแหมก็ต้องสู้ต่อไปฮะพูลิซิชถ้าอยากลงเล่นก็ทำฟอร์มให้ดีครับทำเรียกว่าฟอร์มให้เสถียรเหมือนกับเมสันเมาส์นะครับเพราะดูเมสันเมาส์นี่คือเหมือนเป็นตัวอย่างเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าจอร์จินโญ่เนี่ยได้รับข้อเสนอเบื้องต้นในการต่อสัญญากับเชลซีแล้วนะครับโดยเขาจะได้รับค่าเหนื่อยประมาณ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เหมือนเดิมแต่นักเตะต้องการได้ค่าเหนื่อยระดับเดียวกับเซซ่า อัสปลิเกตาที่สัญญาใหม่ประมาณ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าเชลซีจะยอมจ่ายตามที่จอร์จินโญ่ต้องการหรือเปล่านะครับ 150,000 นะฮะ ก็สัญญาจะหมดในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะสำหรับทางด้านของจอร์จินโญ่ขณะเดียวกันครับนิซ่าคินเซล่าครับจาก Evening Standard ก็พูดถึงเดนิส ซากาเรียครับอาจตัดสินใจที่จะตัดสัญญา นะฮะยืมตัวกับเชลซีในเดือนมกราคมนี้เลยครับโดยเจ้าตัวเนี่ยเริ่มหงุดหงิดครับหลังจากไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นาทีเดียวและพร้อมเจรจากับแกรมพอตเตอร์ในสัปดาห์นี้นะครับก็คงจะได้รู้แล้วล่ะว่าสุดท้ายแกจะยังมีชื่ออยู่ในแผนหรือเปล่าเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ ไม่ค่อยได้ลงเล่นด้วยไม่ได้เล่นเลยดีกว่าใช้คำนั้นแต่ว่าก็มีชื่อสำรองในเกมนัดล่าสุดกับแอสตันวิลล่านะครับขณะที่พอตเตอร์เนี่ยพูดถึงสถานการณ์ในทีมของเดนิส ซากาเรียครับเขาบอกว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรครับเดนิสฝึกซ้อมได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆและพร้อมที่จะช่วยทีมแต่ยังไม่มีการพูดคุยอะไรเลยครับเขาเป็นส่วนหนึ่งในคนสำคัญของทีมเขาอดทนและรอโอกาสของเขานะครับไม่รู้สัมภาษณ์แนวกักด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะสำหรับแกรมพอตเตอร์นะครับกับเคสของเดนิสซากาเรียแต่อย่างที่ผมเคยบอกครับซากาเรียนี่สถานะ status ไม่ต่างจากซาอูครับดีไม่ดีตอนนี้จะหนักกว่าด้วยซ้ำนะฮะซาอูในยุคทูเคิลยังได้เล่นบ้างนะครับแต่ว่าพอตเตอร์กับไอ้ซากาเรียนี่ซากาเรียแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะขณะเดียวกันครับเลียมทูมี่บอกว่าแกรมพอตเตอร์ยืนยันว่ายังไม่มีการตัดสินใจว่าจะยกเลิกสัญญากับเดนิสซากาเรียหรือไม่ ในเดือนมกราคมนี้โดยนักเตะเนี่ยฝึกซ้อมได้ดีและพร้อมที่จะช่วยเหลือทีมนะครับส่วนฟากของอดัมนิวสันบอกว่าการที่เดนิส ซาคาเรียหงุดหงิดนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับแต่สถานการณ์ของเขาในทีมเชลซีไม่น่าแปลกใจเช่นกันครับเมื่อเทียบกับดีลการยืมตัวของซาอูเมื่อซีซั่นก่อนดีลการแก้ปัญหาระยะสั้นไม่เคยช่วยแก้ปัญหาระยะยาวครับเชื่อว่าเราจะได้เห็นเชลซีเลิกยืมตัวนักเตะในวัน deadline แบบนี้อีกแน่โดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะนักเตะเคยพูดว่าโทมัสทูเคิลคือปัจจัยหลักที่ย้ายมาเชลซีแต่การที่ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันแค่5วันเนี่ยไม่เป็นผลดีกับดีลนี้เลยนะครับอย่าลืมว่าซากาเรียเนี่ยคนที่อยากได้เนี่ยคือโทมัสทูเคิลนะครับแล้วก็ทูเคิลนี่ก็ไปแล้วด้วยนะครับขณะที่สื่ออิตาลีอย่างกาโชเมอร์คาโต้ครับรายงานว่ามิลานสกินเนียเนี่ยเหลือสัญญากับอินเตอร์มิลานแค่จบซีซั่นนี้และสามารถคุยกับทีมอื่นได้ในทันทีในเดือนมกราคมโดยเชลซีเนี่ยพร้อมยื่นข้อเสนอปีละ8ล้านยูโรให้กับนักเตะซึ่งอินเตอร์เนี่ยพร้อมจ่ายแค่6ล้านยูโรต่อปีครับเพื่อต่อสัญญากับนักเตะทำให้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ยังไม่ลงตัวนะครับเดี๋ยวรอดูครับว่าดีลของมิลานสกินเนียจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะนักเตะในจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้นี่เยอะมากนะครับกองเต้จอร์จินโยสกินเนียเตเลมันส์พวกนี้นี่กำลังจะหมดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลนะครับขณะที่ไซมอนฟิลิปครับรายงานบอกว่ามีข่าวว่าตัวแทนของฮาคิมซีเยกเนี่ยเข้าพูดคุยกับเอซีมิลานเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะแต่หลังจากนั้นครับทางฟาบิโซโรมาโนออกมาแก้ข่าวนะครับบอกว่าไม่มีการพบปะพูดคุยใดๆสิ้น ที่มิลานในเรื่องของฮาคิมซีเยกครับสถานการณ์ของนักเตะจะชัดเจนขึ้นไปอีกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยดีลซีเยกกับอาแจ็กซ์เนี่ย ดีลล่มไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าก็น่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้นะครับขณะเดียวกันไซมอนฟิลิปรายงานข่าวที่สุดช็อกนะฮะผมก็เรียกว่า ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับมีรายงานว่าท็อดโบลี่เนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์การต่อสัญญาของบูคาโยซาก้าและพร้อมจะยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าให้นักเตะย้ายข้ามฟากมาร่วมทีมนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมมองว่าโอกาสเกิดขึ้นจะยากมากๆนะครับผมว่าบูคาโยซาก้ายังรักอาร์เซนอลอยู่และที่สำคัญถ้าเชลซีรักริสเจมส์ขนาดไหนเนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลก็รักบูคาโยซาก้าขนาดนั้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสมบัติของรักของหวงของเขาเหมือนกันนอกจากสัญญาที่อาร์เซนอลให้เนี่ยยื่นแบบต่ำมากๆจนนักเตะไม่พอใจซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นนักเตะที่อาร์เตต้ารักมากๆคนหนึ่งเลยสำหรับบูคาโยซาก้านะฮะดีลนี้นี่ผมว่าโอกาสเกิดขึ้นยากคงแค่จับตาดูสถานการณ์เผื่อฟลุกอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับในช่วงของ Blues Today นะฮะใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ผมลงไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปลุ้นกันว่าเชลซีจะเก็บ3แต้มได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ